วันนี้ลุงทูลพามาดูที่สวนป่าอิสระมุนีของลุงทูลนะครับ แปลงโคกหนองนาของเราที่ บ้านหนองแสง ตำบลดุมใหญ่อำเภอม่วง30อุบลราชธานีนะครับ เนื่องจากเกิดขึ้นความร้อนในอาทิตย์ก่อน นะครับ อุณหภูมิสูงขึ้นนะครับ 44-45 องศานะครับ ต้นไม้ที่ลุงตูนปลูกไว้ก็เหมือนช็อกนะครับ ด้วยความร้อนสูงมันก็ตายเป็นจำนวนมากนะครับ ฤดูกาลที่มันช้าไปแค่ ครึ่งเดือนนะครับ ก็มีผลต่อต้นไม้ นะครับ ปีก่อนๆสงกรานต์ฝนก็เริ่มทยอยตกมานะครับ ในช่วงสงกรานต์หลังสงกรานต์แต่ปีนี้นะครับ พฤษภานะครับ ฝนถึงมา ทำให้ความร้อนสะสมเกิดขึ้นความร้อนต้นไม้ก็ตายไปเกือบหมดนะครับ ที่ลุงทูลปลูกไว้นะครับ อันนี้อะโวคาโด ก็ ไม่รอดนะครับ มะพร้าวก็ ไม่รอดกล้วยนะครับ ก็ตายเหมือนกัน ต่อไปลูกหลานเราจะปลูกต้นไม้ก็จะยากขึ้นนะครับ เพราะว่าความร้อนบนโลกนี้ก็จะสูงขึ้นฤดูกาลก็จะ ไม่แน่นอนนะครับ เดี๋ยวแล้งนาน เดี๋ยวบางปีฝนนานนะครับ ก็มีผลต่อ การทำเกษตรการปลูกต้นไม้นะครับ อันนี้สตอนะครับ ใบมันก็ร่วงหมดนะครับ แต่น่าจะ รอด นะครับ อันนี้อะโวคาโดต้นสูงแล้วนะครับ ก็ไม่รอดนะครับ ช่วงนั้นนะครับ ลุงทุนเดินทางกับพัทลุงนะครับ ก็ไม่ได้อยู่ที่แปลง ก็กลับมาอีกทีก็ต้นไม้ตายหมดนะครับ อันนี้สตอก็น่าก็รอดอยู่นะครับสัก ลุงทุนสังเกตนะครับ ถ้า ต้นไม้ที่มันมี ไม้ใหญ่บัง แสงแดดอยู่ มันก็จะรอดนะครับ ก็รอดอยู่บ้างนะครับ ก็เดินสำรวจแปลงนะครับ อันนี้ กล้วย ที่มันมีต้นไม้ใหญ่บังอยู่สตอ มันก็ ใบก็ยังเขียวอยู่นะครับ อันนี้ต้นเงาะนะครับ อยู่ที่โล่งๆนะครับเพิ่งตายนะครับเพิ่งตายอาทิตย์เนี้ยอาทิตย์ก่อนเนี่ยครับ ที่คลื่นความร้อนมันสูงขึ้นนะครับ ก็ เนื่องจาก โลกเราร้อนขึ้นนะครับ มีคาร์ คาร์บอนนะครับ ไปห่อหุ้มทำให้โลกเราเหมือนเตาอบนะครับ อันนี้น่าจะ มีโอกาสลุ้นนะครับ ว่าจะรอดเพราะมีใบเขียวๆแต่งี้ หมดสิทธิ์ลุ้นแล้วครับไม่มีสีเขียวเลย เห็นไหมครับมันเพิ่งตายเมื่ออาทิตย์ก่อน ใบมันยังไม่แห้งกรอบนะครับ ยังมีสีน้ำตาลอยู่นะครับ มันเพิ่งตายช่วงอาทิตย์ก่อนนะครับ ตอนนี้ฝนก็มาแล้วนะครับ แต่ว่าก็ช้าไปแล้วนะครับ เพราะมันตายไปแล้วนะครับ ฤดูกาล แค่เคลื่อนไป ช้าไปครึ่งเดือนนะครับ มันก็มีผลต่อการปลูกพืชนะครับ อย่างต้นไม้ใหญ่ต้นสาเกนะครับ หลังบ้านลุงทูลที่ปีที่แล้วได้ผลผลิตเยอะนะครับ เกือบ100 ลูกนะครับ ปีนี้กำลังออกลูกนะครับ เจอคลื่นความร้อน ปลายกิ่งนะครับ มันตายเหี่ยวนะครับ ก็มีรอดอยู่จำนวนน้อยนะครับ ขนาดต้นใหญ่นะครับ ไม่ได้ขาดน้ำ แต่ว่าพอเจอความร้อนสูงนะครับ มันช็อกมันน็อกไปเลยนะครับ ฝนมาตอนนี้ก็ช้าไปแล้วนะครับ ตอนนี้ฝนก็เริ่ม ตกทยอยตกนะครับ มาหลายรอบแล้วนะครับ แต่ต้นไม้ก็ เสียหายไปเยอะแล้วนะครับ ก็มันช้าไป นะครับ ก็ยากครับตอนนี้ปลูกต้นไม้ ยากจริงๆนะครับสวัสดีครับ